อันนี้คือมันลูกหน่อย
ลำบากมากเลยค่ะ ทุกวันนี้ต้องทำงานแบบเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีนะคะท่านผู้ชม
เอาเงินส่งไปอินเดีย
ต้องส่งไปให้สามีที่อินเดียค่ะนะคะ
อ่า ขายกล้วยเหรอ
ค่ะ
สวย
อืม
นี่ลูกลูกชาวสวนก็รู้ แล้วก็เด็ดเอดำดำออก
ไปไหว้คุณแม่ไปอธิษฐานจิตกับคุณแม่ก่อนเนาะ
ฉันเอาเครือหนึ่งนะ ฉันเอาเข้าไปในห้องฉันซื้อแม่
อืม
ฉันเอาเครือแรก
ไม่จ๋าอยู่กับลูกไม่จ๋าลูกไม่จ๋า
จองจอง
อืม
ต้องจองดอกเสียบไปในนั้นเลยเราก็หามไป
มัดละ
เออนั่นแหละอืม
มาฉันจะจับทางนี้
เอามันเดียวนั่นแหละ
มาไอ้ถ่ายมุกมา
อืม
แต่มุก
ให้
ถ่ายมุก
มาถ่าย
มุกถ่ายก่อน
มายัง
รูป
ให้มุกถ่ายก่อน
ไม่ได้ ถ่ายก่อน
ให้มุกถ่ายก่อน นับอะมีกี่หวี
นับสิ ได้จ่ายเงินถูก
หนึ่งสองสามสี่
พี่จ่ายให้หนูก่อนนะ
ห้าหกหวี
หกหวีใช่ไหมอันนี้ล่ะ
อันนั้นน่าจะเยอะกว่า
หนึ่ง